มันม่วง
บ้านบักโก้เนี่ย
มันตู้น่ะ
แม่นหยัง
งูหมาว่ามัน
งูกัดงูกัดหมา
งงามูโอ้หมูจะ
หมากัดงู
หมากัดงู
มาว่าหกเขาเขาหลัง
เนี่ยกัดอยู่ป่าเนี่ย
โอ้
กัดมันมันเข้าในบ้านเลย
มันต้องเข้าไปบ้านเหรอ มันไม่หนี
ฝันว่าเขาอั่นนี่ว่าติ เขาฟันรถเจ้าของว่าติ
เออฝันว่าเขาฟันรถนี่ว่า
บอกไปอีกแน่สิครับ
โอ้หนึ่งคือคือหนึ่งแปด
สี่สี่หนึ่งแปด
ลองมึง
อันนี้ลองเสียงเบิ่งว่าซั่นน่ะเพิ่นฟันว่ารถ มันเคยแน่ว่าซั่น
มันฝังนะคุณ
ฝันว่าพวงมาลัยเป็นเลขแปดว่าซั่น
เออนั่นแหล้ว แปดหนึ่งสี่
แต่ว่าหักแต่ว่าหักขวานี่แต่ดังสนั่น
โอ้
โอ้ดังฉะนั้นวันสุดเลย
เลย ถ้ามันหักมันหักซ้ายไปได้อยู่
โอ้ถ้า ถ้าถ้าถ้าขวามัน
ใช่ไปได้ว่า
มัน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 สิถึงสี่นำเด้อน่ะ
คุณแกว่าเป็น
ฝันว่าผีผีบ้าจะเอาอั่น
ว่าบ่
นะ
โอ้เลขหยอกผีบ้าบ่
แกว่าเป็น
เนาะ
คันว่าผีบ้าจะเอามีดมาฟัน
แก
เขียนมันมีตัวเลขไง
กุญแจมีตัวเลขบ่
บ่มองมองมองเบิ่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 งมองเปิดแต่มันเบิ่งมองเปิดแต่มัน
ตรงนี้เลขอะคุณตัว
โอ้ยเอาที่ที่เป็นหนึ่งแปดนะ ไม่ต้องไปหา
มีบ่มีกุนี่เด้หมายเลขไหม
บ่มอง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 กดแต่ไหมมองกดแต่
มันลึบ
มันเลือบ
มองมองกดแต่เนี่ยมีมีมองนั่นบ่
มังกด
บ่
มังกดแต่ก็มีแต่โตโยต้านี่แหละ
โอ้มันบ่มีเลขจังน้อยแล้วติ
บ่มี
ถ้าเรียกเรียกชายเพราะมันยังถ้าเรียกฝาเนาะ
โอ้ โอ้ถ้า
แต่ดังเลย
โอ้ถ้าเลี้ยวฝานี่ดังเลย โอ้
เรียกชายเพราะมันยังว่า
เลี้ยวซ้ายไม่เป็นไร
เอ้าแม่นเลขหยอกแบบบ้าๆบ่คันผีบ้ามาฟันน่ะ
เอ้าพี่ว่าจะถือเลขเนี่ยล่ะ
ผีบ้าจะถือเลข ฟันรถเลยจ้ะ ฟันรถแต่ว่าฟันฟันฟันบ่ถึงเฮา
ฟังถึงว่า
บ่พันพันติดรถ
นี่สู้กันเนี่ยฟันรถน่ะนะปฏิบัติเขาจะฟันปฏิฟันเราในรถน่ะ
อืม
ได้จับมีดสู้กันแล้วมันนี่ไง
แหน่ไว้
คนเขา เพื่ออะไรคนเขาแต่ไม่ไม่ว่า
สี่สี่หนึ่งแปด ร้อยเอ็ดบ่ได้ล่ะ
คน คนข้างกายห้องไว้ไว้อยู่ว่ะ
โอ้
น่ะ
ว่าเขาฟันเขาฟันแน่โพด
ฟันครับ
โอ้ยอย่า
ฟันก็ฟันคักฟันแน่
โอ้บ่แน่เด้อเดี๋ยวอาจจะปิ้งเด้อเอาเอาไว้จัก
ตอน
ร้อยยัง
มือแรกออกคนทางไกลที่ห้องกล้ากล้า
เอา
ห้องคือว่านั่นนะว่ามันเสือ
อ้าวบ่แน่เด้
เออเอาทีนี้นอนตัวเนาะของมื้อนี้เนาะ
งานแง่เลย
โอ้ยนี่
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็พวกนี้ท่าน
<laughs> ซีซีเนาะ ซีซีก็มีเนาะเพราะว่าเพราะว่าเลขเลขวันพระธนะวันอาทิตย์อ่ะ
มึงฝันเลย
โอ
มื้อ้น่ะวันพระซะมา
อืมแม่น
มึงมึงฝันก็หึง
หึงนำ
ฝันเมื่อก่อนเลยไง
อืม
ฝันเมื่อก่อนนี่จ้ะ
นั่น
บ่งานเด้อ
บอลเมื่อวานนี่เลยเมื่อก่อน
<laughs> เรายังมาบ่แน่เด้อ
ไอ้นี่ ไอ้เนี่ยเนาะ
แน่แน่เด้อแน่เด้อ
พอกูจะมีแล้วนะกูจะมาฝันเอา
รถคันสีแดงครับรถคันสีแดงนะครับเนาะเจ้าของผู้รับชนฝัน
หาบ้าน
นะครับเพิ่นฝันว่า อ่าพวงมาลัยครับพวงมาลัยที่ขับอยู่หั่นน่ะหมุนเป็นเลขแปดว่าซั่นหมุนหักขวากับแต่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยว่าซั่นหมุนหักซ้ายบ่บ่ดังว่าซั่นเนาะ
มันหนังพวงมา
อืม
คือเจ้าของรถ
ไล่กันนะ ครับ
เพิ่นเว้าความฝันให้ฟังเนาะ
เดี๋ยวไป แตกไป
มาฟังเอาเด้อพี่น้องกะเลขก็มีสี่สี่หนึ่งแปดครับนะครับเนาะ
คันหักขวาก็เป็นหนึ่ง
อืม
หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปด
นั่นแหละ
คันคันหักขวา
ว่าหัวมาเนาะ
สี่หนึ่งแปดแต่
หักซ้ายก็สี่สี่
หักซ้ายก็สี่สี่
หักขวานี่สี่สี่หนึ่งแปด
ถ้าซ้าย หักซ้ายหักซ้ายนี่ไปได้แม่นบ่
บ่ดังแต่บ่ดัง
อันนี้หักหักขวามาสี่สี่ได้ล่ะหักหักซ้าย
โอ้หักขวาสี่สี่
เออ
หักซ้ายเป็นสิบแปด
หักซ้ายเป็นหนึ่งแปด แต่ว่าไปได้
ไปได้
บ่แต่บ่ดัง
บ่ดัง
แต่ว่าหันหักขวาเนี่ยดัง
ดังสนั่นเลย สี่สี่หนึ่งมาจากไหน
<laughs> สี่สี่
เออนั่นแล้ว
เนาะ เพราะว่า
แน่มันบ่แน่
เนี่ย
พอเพราะว่า เพราะว่าจุดจุดธูปจุดจุดธูปหลวงปู่เนาะ
อืม
หนึ่งหนึ่งสี่
นั่น
โอ้
จุดวันที่ยี่สิบเก้านะ
ไอ้ยา
อันนี้สี่สี่หนึ่ง
อันนี้สี่สี่หนึ่ง
เวียดรถรถเนี่ยรถคนมามันมาอย่างไรมันเหลียวเบิ่งมึงอยู่รถปิกอัพ
เขามาเตรียมงานอยู่แล้ววะ
เออมาเตรียมงานอยู่นี่แล้วเนี่ย
มาเอาอย่างนั้นแหละบ่ฮู้น้ำมัน
บ่มีผู้หญิงมานำจักสิมาหยัง
อืม ลองลองลองเอาไปนั่นเด้อครับเด้อ
ขนาดมึงบ่รถไป
พรุ่งนี้
ลองมาเด้อ
ได้ตัวกัน
ลองมาเด้อพี่
ก็ออกแล้ว
ไปประมาณ
น้อง
เนาะครับเนาะ
ก็ได้ด้วย
หมื่นหมื่นวันกับวันที่หนึ่งแล้วเนาะ หมื่นกับวันที่หนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับสำหรับความฝันนะครับฝันเลขอันนี้ ก็คือ
ต้องงวด ออก
ก็คือ
ออกหนึ่งแปดงูแลนพาดใต้ท้องสิออกแล้วเราก็หนึ่ง
งานบ่
ยางรถ
งวดออกหนึ่งแปดนั่นแหละ
งวดหนึ่งแปดอ่ะ บอกความฝันให้เพื่อนฟังไหมว่าไงนะ ฝันมาจังไดที่แรกอ่ะ
ฝันแบบไหน
เขาว่าขับรถ
เออ
ไปดีๆพอมาเลยมันอ่อนเบียดเป็นเป็นคล้ายๆเลขแปดนี่แหละ นี่ก็เลยหัก พอมาเลยกลับคืนมาทางขวาแต่มันดัง โอ้ใช่ทั้งเดดังป๊าดบักแข้งเองเลย ก็เลยหัก กลับคืนมาทางซ้าย แต่ก็หยุด
อืม
ก็เลยหักขวาล้อมมึงอีกยังดังอยู่เรา ก็เลยไปเจอผีบ้าหรือว่านักเลงนี่แหละ
เออ
อืม
โมโหเสียงแต่ดังดังแห้งเท่านั้น
โอ้
รำคาญเรามีเราฟัน
มีมาฟันรถอีกอ่ะ
ฟันรถฟันรถฟันรถคนบ่ละ
โอ้
ก็คนได้สู้กันอยู่
อืมสู้กัน
สู้กัน
ในความฝันนี่แหละครับ
ในความฝัน
ฝันเด้อว่ามันเรื่องจริงเด้อนี่เด้อ
มันเรื่องจริงหรอก
แต่ว่าหวยนั่นสิจริงอยู่น่ะ
ต้องหอยแน่ๆอยู่จะว่ามาแน่เด้อ
เออแน่บ่เจ้า
อืมแน่แน่เยอะแต่ว่ามันแน่ว่าเตี้ย
บ่เลยบ่
ก็คือ
บ่เลย ถามว่า
แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่สี่หนึ่งอะไรก็สี่สี่
หักขวา
อืมแต่ดัง
หักขวาซีซีแต่ดัง
แต่ดังมันจะเป็นเลขซีซี
สี่สี่สี่
เออ หักขวาเป็นเลขซีซีนะครับเนาะหักขวามาได้แต่ดัง
อืม
หักขวากับซีซีว่าซั่นเจ้าของรถว่า หักซ้ายแต่บ่ดังแต่ว่าไปได้
อืมวันหนึ่งแปด
ไปได้
อ่าหนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดซื้อเลยนะครับเด้อพี่น้อง
อ่าได้เลย
นะครับแล้วก็ลองพิจารณาเบิ้ง นะครับคือความฝันของเอ่อ
โชเฟอร์นี่ละบักกี้ปุ้ยนี่ละ
เออ
โอ้โหจริงพอจริงพอ
จิงโกยท่าน นี่นะครับแล้วก็ เราเคยฝันแม่นเนาะครับเนาะแต่ว่าเราจัดแล้วละครับ จัดไปหนึ่ง กับศูนย์สามตัวเด้อครับเด้อคนจัดไปแล้ว จัดไปหนึ่งพันบาทแล้วว่าสั้น สำหรับตัวนี้นะครับเนี่ยหนึ่งแปดเนี่ย
ลองมึงพี่น้องคันถึงนี่ว่าผิดแท้
คันถือเนี่ยบ่ผิด แมนอยู่ถือบ่ผิด
ฝันคัก ฝันฝันคักฝันแน่มา
นะครับคันถือเนี่ยบ่บ่มีผิดเลยนะครับเนาะ
เจ้าของรถเด้อว่าว่า
สี่หนึ่งแปดนะครับนะครับ โอ้ยสี่สีงามงามอยู่ นะครับเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่แหละครับสำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ที่
เด็ก
เข้ามาแล้วก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเนาะเสี่ยงเอาลองไปอ่า
เรียกว่าบักเป็นมันมักเด็ก
ติดไปน้อมจักหน่อยนะครับเนาะ
แม่นถูกต้องอยู่
นะครับเนาะ
จำซื้อหลายตัวละที่อร่อยก็พอ
อืมจะไปซื้ออะไรตัวละสี่ห้าร้อยก็พอท่านว่าเจ้าของรถว่า นะครับ เพราะว่าเจ้าของรถเคยฝันแม่นเด้ครับ ที่เพิ่นว่าละที่เพิ่นบ่อยฟังละนะครับเนาะ
มักของหากับฝันแม่แม่คือกัน
อ่า นี่นะครับ สี่หนึ่งแปดนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าไปจุดธูปก็ได้หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
เนี่ย
แม่น ก็มาบ้านอาจารย์นะครับ มาบ้านอาจารย์คือเก่านะครับ เนาะบ้านอาจารย์ก็มามานี่แหละครับ อัปเดตคือต้นนี่แหละคือเก่านะครับเนาะ ต้นจันผานะครับเนาะ แล้วเบิ่งต้นจันผาแต่ว่าพอดีมา มามาเจอพอดีนะครับ เรา
เฮ้ย
เลยได้คุยกันเรื่องอันนี้ครับเนี่ย เรื่องรถคันนี้คันสีแดงนะครับ เนี่ย แดงเลือดหมูนะครับ
บักขึ้นตัว
บ่แน่ได้ครับเนี่ยครับเนี่ยบ่บ่แน่ได้ครับเนี่ย
เนี่ย
นี่
นี่
เพราะว่าจัดไปแล้ว
<laughs> แน่วะเตี้ย แน่แน่อ๋อ
เจ้าของรถว่าแน่อย่างเดียว
อืม
นี่
ถามว่าบ่แน่
ออกแท้แน่นอนนะครับ เนาะเห็น
จักอยู่ล่างอยู่บนบ่ฮู้
เอาเหล็ก
เห็นอาจารย์จิ้งกล้วยบอก
เออแม่
อาจารย์จิ้งกล้วยบอกเนี่ยเจ้าของรถคืออาจารย์จิ้งกล้วยนะครับ เนาะ
เออแม่
เจ้าของรถคืออาจารย์จิ้งกล้วย นะครับนะนี่มาเบิ่งกันเอานะครับสำหรับ อ่า มาเป็นแนวทางแบ่งปันให้นะครับได้มาแบ่งปันมามาเป็นแนวทางให้นะครับสำหรับสไตล์ธนากรนะครับ ถ้าใคร
ฮะ
ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้
ยกให้ ซื้อมา หลานไปบ้านพอดีก็เลย
ว่าจะคือเตียงจักคืน
สวัสดีครับ